สวัสดีครับ EP นี้ฟุตบอลเล่าเรื่องพาทุกคนมาอยู่ที่ โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราจะพาทุกคนมาเจอกับน้องชายคนหนึ่งนะครับ ที่เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าตั้งแต่ EP นี้จะเป็นต้นไปนะครับ จะนำเสนอในส่วนของความคิดมุมมองของเยาวชนนักฟุตบอลรุ่นใหม่นะครับ ว่าเขาคิดยังไงกับฟุตบอลนะครับ โอเค ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่กับแฟนเพจฟุตบอลเล่าเรื่องทุกคนด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพ ดีนะครับ ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะครับ ในปี 2566 นี้นะครับ โชคดีปีกระต่ายครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับวรวุฒิ ศรีสุวรครับ
ปัจจุบันแบงค์เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อยู่ชั้นอะไรครับแบงค์
ชั้นม.5 ครับผม ตั้งแต่13 ปีครับ
13 ปีคือชั้นม.1
ครับผม
อ๋อทำไมแบงค์ถึง มาเข้าโรงเรียนได้
ก็มาแบบว่ามาคัดมาอะไรเนี่ยครับที่นี่
ทำไมแบงค์ถึงคิดว่า อยากเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ก็มีไอดอลอยู่ในตัวเองก็ทั้งตัวเองก็ชอบเล่นกีฬาด้วยครับ
ที่แบงค์บอกว่ามีไอดอลนี่คือไอดอลยังไงนักฟุตบอลที่เราต้องอยากเป็นแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใครครับ
พี่กวินครับ
อ๋อตองกวิน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนที่แบงค์เนี่ยตัดสินใจที่จะมาเป็นนักฟุตบอลแบบ ซึ่งเข้ามาอยู่ในโรงเรียนประจำเนี่ยแล้วเป็นโรงเรียนกีฬาด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นกึ่งอาชีพแล้วแหละ
ครับผม
ตอนก่อนที่จะเข้ามา แบงค์มีความคิดยังไงบ้างอยากเป็นนักฟุตบอลเลยเหรอ
ใช่ครับ ก็ตั้งตัวเองชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กด้วยครับ ก็เลยตัดสินใจมาครับ หารายได้ให้ครอบครัวใช้เลี้ยงครอบครัวมีครับ คือฟุตบอลแบบยุคสมัยนี้คือแบบมันเป็นธุรกิจแล้วครับ
ครับ อืม
คือแบบคน ก็คนส่วนใหญ่ก็เขาก็เข้ามาแบบนี้ครับ
อ่า
ก็แบบเวลาเราแบบสนใจแบบไปคัดที่ไหนครับทางครอบครัวก็แบบ สนับสนุนพาไปตลอดครับผม ได้การเรียนรู้การแบบ ฝึกตัวเองได้เยอะอยู่นะครับทั้งวินัยในตัวเองแบบนี้ครับก็ต้องมีครับถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้ครับ
อย่างแรกแหละได้เรียนฟรีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนฟรีแล้วตั้งแต่ม.1 ตอนนี้เราปัจจุบันมอะไรนะ
ม.5 ครับ
ม.5 คือค่าใช้จ่ายเราไม่ได้ใช้จ่ายไม่ได้เสียเลย
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วนอกนั้นนอกจากที่เราเรียนฟรีแล้วเราได้อะไรบ้างไหม
ก็พวก ชุดซ้อมครับ
สวัสดิการ
ครับผม
ที่ถ้าเราไม่ได้มาอยู่ในโรงเรียนประจำอย่างเงี้ย เราก็จะมันแน่นอนแหละก็เป็นภาระของที่ครอบครัวที่บ้านใช่ไหมที่ต้องดูแลอ๋อ
ใช่ครับ ก็ผมก็ ลองครับก็ตอนถ้าสมมติว่าจบแบบว่าไม่มีอะไรผมก็ว่าจะหาทีมเล่นครับ
อืม
ทีมเล่นด้วยก็เรียนไปด้วยครับก็ลองไปคัดดูครับ
อืม
เล่นทีเอผมก็เล่น12 101 2018ครับ
100 2018ซึ่งตอนนั้นการซ้อม มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างนะครับ
อืมแตกต่างกันยังไงบ้างแบงค์
โอ้ก็ซ้อมหนักขึ้นนะครับก็ต้องซ้อมหนักขึ้นครับ
ความเข้มข้น
ใช่ครับ
แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ความจริงจังใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ในตอนที่แข่ง TA ซึ่ง เมเจอร์ลีกเนาะ
ครับ
กับบอลที่เราแข่งในระดับ ไอ้นักเรียนเนี่ยมัน ความกดดันมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ
แตกต่างยังไง
คือแบบบอลนักเรียนใช่ไหมครับคือแบบว่าเราแบบ
ใช่
สามารถเล่นแบบ ตามแบบอันนี้เราได้ครับคือแบบคุยกับเพื่อนคุยกับอะไรเราได้แต่ว่าถ้าเล่นแบบกึ่งอาชีพแบบ ต้องแบบว่ามีความกดดันสูงครับเพราะว่าเราเป็นเด็กครับ
อืม
ที่ต้องไปเล่นกับรุ่นพี่
อ๋อหมายถึงว่าในทีมนั้นน่ะเราเป็นเด็กคนเดียวเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่ว่ากดดันน่ะ แบงค์รับมือยังไงบ้าง
ก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับ
อืมยังไงตรงนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนน่ะที่แบบว่าพอ ในระดับเดียวกันน่ะเฮ้ยมีความสามารถแต่ทีนี้พอขึ้นมาในระดับที่สูงขึ้นน่ะไม่สามารถที่จะจัดการตัวเองได้อะบางทีเล่นไม่ได้เลยหรือว่ามันต้องใช้ระยะเวลาแต่แบงค์จัดการยังไงบ้าง
ก็ต้องเริ่มจากการซ้อมครับก็คือต้องปรับตัวแบบปรับตัวไปเรื่อยๆครับ
มันทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อ่า แล้วในส่วนของการให้คำปรึกษาของ โค้ชในตอนนั้นน่ะมีส่วนไหม
ก็มีครับ
ตอนนั้นแบงค์ได้รับยังไงบ้าง
ก็ พวกแบบการแบบตัดสินใจพวกนี้ครับ
อ๋อเหมือนทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้นแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอน2018เนี่ยผลงานเราเป็นยังไงบ้างอะแบงค์
ก็ผมในความคิดของผมนะครับ
ครับ
ผมก็ ว่าดี พอประมาณหนึ่งครับ
เหมือนทำให้เราอะรู้สึกว่าตัวเอง up level ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
เนาะอ๋อโอเคทีนี้นอกจาก2018แล้วแบงค์ไปที่ไหนอีกบ้าง
ก็ร้อยเอ็ดพีบีครับ
PB อ๋อ PB นี้ตอนไปเนี่ยมันแตกต่างกับที่อยู่ร้อย2018ไหม
ก็ เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะคล้ายกัน
ครับ
ทีนี้นอกจากสองทีมเนี่ยแบงค์เคยไปสัมผัสที่ไหนอีกไหมเห็นบอกพี่ว่าที่พิษณุโลก
ที่นครสวรรค์นะครับ
อ๋อนครสวรรค์
อ๋อคือมีไปซ้อมครับ
ไปซ้อมซึ่งพี่เชื่อว่ามันเป็นการเดินทางไกลครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับคือไกลที่สุดแล้วครับ
อ่านี่แหละตรงนี้สำคัญว่าพี่อยากรู้ว่า พอรู้สึกแบงค์อ่ะพอได้ออกไปไกลครั้งแรกในชีวิตอ่ะแล้วมันเป็นเส้นทางสายอาชีพ เหมือนกับจุดเริ่มต้นใหม่อ่ะ
ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดเราอ่ะแบงค์รู้สึกยังไง รู้สึกว่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นยังไง
แบบ มันไปเจอกับที่ที่ใหม่อะที่
เออ
ใหม่ๆซึ่งเราแบบไม่รู้จักใครตอนที่เราไปแรกๆเลยครับ
อ่า ไม่รู้จักใครแล้วเราวางตัวเองยังไงเรา ให้ตำแหน่งของตัวเองว่ายังไงบ้างตอนนั้น
มันก็ต้องแบบต้องเข้าหารุ่นพี่ต้องอะไรครับ
อืมแล้วกดดันไหม
ก็กดดันครับเพราะว่าไปตอนแรกเนี่ยผมแบบไม่รู้จักใครเลยครับ ได้แบบ ได้ประสบการณ์ได้อะไรแบบได้ดูพวกรุ่นพี่ที่ระดับอีกระดับเขาแข่งครับก็ดูพวกนี้ก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ตัวเองครับ
อ่า อ๋อ สามที่เราไปอ่ะเราคิดว่าเราเอามาพัฒนาตัวเองเยอะไหม
เยอะครับ
ทีนี้ตรงนี้แหละพี่อยากให้แบงค์ขยายให้หลายๆคนเข้าใจว่าการที่เราอยู่ที่เดิมอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราโอ้เราเก่งมากเลยแต่ไปอีกที่นึงอ่ะ มันได้มากกว่าที่เราคิดอ่ะ ตรงนี้แบงค์คิดว่า ถ้าบอกหลายๆคนได้อ่ะถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ายังไม่มีโอกาสแบงค์จะทำยังไงอยากจะบอกเขายังไงสมมติว่ามีเพื่อนอยู่กลุ่มนึงเนี่ยที่เขายังไม่ได้รับโอกาสแบบนั้นน่ะแบงค์อยากให้เขาไป รับโอกาสแบบนั้นบ้าง แบงค์อยากบอกยังไงบ้าง
คือต้องแบบ ขยันซ้อม พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นครับ
อืม
อย่าเพิ่งท้อครับ
อ่า
คิดตลอดเลยครับเพราะว่าเราเคยไปแล้วครับคือแบบว่า ผมก็เก็บมาคิดมาพัฒนาตัวเองตลอดครับว่า สักวันหนึ่งเราต้องก้าวไปถึงแบบนั้นครับ
อ่าโอเคทีนี้มันทำให้เรากลับมาซ้อมแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไหม
กับครับเข้มข้นครับ
เหมือนมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่มครับต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มต้องอันนี้ ต้องมีแบบว่า แบบ ต้อง speed ตัวเองอ่ะขึ้นกว่านี้อะครับ
อืมเหมือน
กรมพละนะครับสร้อยคอครับ
โอมาระ โอมาระนี่อยู่ถ้วยไหน
สร้อยคอครับ
ถ้วยคอจะเริ่มแข่งตอนไหนแบงค์
เดือนหน้าน่าจะเดือนหน้าหรือเปล่าครับ
อ๋อเดือนหน้า
ปีเมื่อกี้ก็ไปนะแต่ว่าตกรอบ8ครับ
อ๋อ รอบแปดถ้วยคอนี่เราแข่งที่กรุงเทพเนาะคลองหก
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยในรายการโอมาระถ้วยคอ ทีมเราเนี่ยเราคิดว่าส่วนตัวแบงค์คิดว่าพร้อมขนาดไหน
พร้อมเลยครับ
พร้อมมากใช่ไหม
ใช่ครับพร้อมมากมั่นใจในทีมนี้มากครับ
อ๋ออะไรที่ทำให้เรามั่นใจ
คือจากพี่จากเพื่อนร่วมทีมครับแบบ
โค้ช
ใช่ครับโค้ช
อาจารย์
ใช่
คือเอาง่ายๆสมมติว่าถ้าแบบว่าเราฟอร์มวงมาฟอร์มทีมมาเงี้ย
ครับ
คือมันพร้อมที่จะลุยแล้วแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเราก็มั่นใจว่า จะทำผลงานให้แบบ up ขึ้นไปในถ้วยขอได้
ครับผมคือมั่นใจคือตั้งเป้าไว้แหละครับปีนี้ครับ
อ๋อ อ่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ถ้า ช่วงท้ายๆแหละถ้าแบงค์อยากจะฝาก ให้ เชียร์ ในการแข่งขันถ้วยคอครั้งเนี้ยแบงค์อยากจะฝากอะไรเผื่อ มีแฟนๆร้อยเอ็ดได้ดูอยู่
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ก็คือเรื่องแบบ ต้องแบบขยันนะครับก็คือหนึ่งเลยครับคือต้องขยันต้องอดทนครับมีวินัยในตัวเองด้วยครับถึงจะมาแบบนี้เดินเส้นทางนี้ได้ครับ
อืม
แบบ เรียนฟรีก็ที่พักฟรีครับ
อืม
ข้าวโรงอาหารก็3 มื้อฟรีครับ
โอ้โหโคตรดีเลย
ดีดีเลยครับ
เออ เนาะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าอยากให้ฝากติดตามผลงานแบงค์ได้ที่ไหน
ได้ที่ทาง Facebook ครับผม
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้เนาะ
ครับผม
โอเคก็
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ของน้องแบงค์นะครับวรวุฒินะครับศรีสุวรนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องแบงค์ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับแฟนๆชาวร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟุตบอลเล่าเรื่องกันต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ